ชาวเน็ตแชร์ว่อน สิบเอกค่ายทหารเมืองเลย โชว์บัตรคิวฉีดไฟเซอร์ บุคลากรด่านหน้าในหลายพื้นที่เริ่มเข้ารับวัคซีนไฟเซอร์จากการบริจาคของสหรัฐอเมริกาแล้ว แต่ล่าสุดเกิดเป็นประเด็นดราม่าร้อนระอุในโลกออนไลน์ โดยเป็นภาพและข้อความของนายทหารยศสิบเอกในค่ายทหารจังหวัดเลย ได้โพสต์ลงในเฟซบุ๊กระบุว่า Moderna จ๋าพี่คงรอน้องต่อไปไม่ไหว วันนี้พี่ขอนอกใจมาซบน้องไฟเซอร์ พร้อมรูปบัตรคิวของโรงพยาบาล ลำดับที่ 727 วันที่ 8 สิงหาคม 64 เวลา 11:21 น.ตรงช่องคำว่า อาการเขียนว่าฉีดวัคซีนไฟเซอร์เข็ม 1 ซ้ำยังมีการระบุว่าสิทธิพิเศษ ภาพดังกล่าวได้ถูกแชร์ว่อนทั้งโลกออนไลน์ สังคมต่างวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนัก เกิดการตั้งคำถามมากมาย แต่ในขณะเดียวกันเรื่องนี้ก็ยังไม่มีการชี้แจงใดๆ ขอขอบคุณข้อมูลจาก teenee.com